สรวิชญ์ วงษ์ฉิม ม.5/4 เลขที่15นะครับ วันนี้จะมาทำโจทย์ข้อที่ 5 ของแนว pre midterm ฟังก์ชันตรีโกณมิตินะครับผมนะครับ โจทย์ข้อที่ 5 บอกว่าถ้า cos เซตาลบ sin เซตาเท่ากับ root 5ส่วน3และค่าของ sin 2เซตาเท่ากับเท่าใดนะครับผมนะครับ โจทย์ต้องการหาว่า sin 2เซตาเท่ากับเท่าไหร่นะครับ โจทย์นะครับขออนุญาตโจทย์ต้องการหาว่า e ตัว sin 2เซตาเนี่ยคือเท่าไหร่นะครับ จากสูตรนะครับ 8.1.1 นะครับผมก็คือ sin 2เซตาเท่ากับ 2 sin เซตา cos เซตาแล้วก็มาดูว่าโจทย์ให้อะไรเรามาบ้างครับผม สิ่งที่โจทย์ให้มาตรงนี้กัน โจทย์ให้มานะครับโจทย์ให้อะไรมา โจทย์ให้ cos เซตาลบ sin เซตาเท่ากับ root 5ส่วน3นะครับผมนะครับ ซึ่งให้มาแบบนี้ทำอะไรไม่ได้เลยครับผม เพราะฉะนั้นเรามาทำอะไรดีให้มันทำได้นะครับผม โดยการที่เราจะทำการยกกำลังสองเข้าไปนะครับผม ทั้งสองด้านครับผม ก็จะเป็นฝั่งนี้นะครับยกกำลังสองเข้าไปนะครับ เพราะฉะนั้นทั้งสองข้างก็จะเป็นนะครับ อันนี้ครับจากสูตรนะครับปึ๊บหน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังลบหลังกำลังสองนะครับ ก็จะเป็นcos กำลังสองบวกอะไรเนาะต้องลบสิลบสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองนะครับ เพราะฉะนั้น cos 2 cos กำลังสองลบสองหน้า cos เซตานะครับ ลบสองหน้าหลังหลังคือ sin เซตาบวกด้วยหลังกำลังสองคือ sin กำลังสองเซตาเท่ากับ root 5กำลังสองคือ5แล้วก็ sin กำลังสองคือ9ครับนะครับ ซึ่งสังเกตไหมว่าเรามีอะไรที่คุ้นๆนะครับ เรามี2ตัวนี้ครับที่คุ้นๆก็คือ cos กำลังสองเซตากับ sin กำลังสองเซตานะครับ จากสูตรแรกเริ่มนะครับผมนะครับ สูตรแรกเริ่มนะครับก็คือ ตรงนี้แล้วกันสีอะไรสีนี้ดีกว่า cos กำลังสองเซตาบวกด้วย sin กำลังสองเซตามีค่าเท่ากับ1นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ทั้งสองตัวเนี่ยบวกกันได้แล้วใช่ไหมครับ ก็จะกลายมาตัด 2 ตัวนี้ทิ้ง ก็คือเท่ากับ 1 เลยนะครับ 1 ลบกับ2 cos เซตา sin เซตานะครับ เท่ากับ5ลบ5ส่วน9นะครับผม เพราะฉะนั้นเราต้องทำการย้ายมานะครับ ก็จะเป็น 1ลบ5ส่วน9เท่ากับ2 cos เซตา sin เซตานะครับ เสร็จแล้วทำส่วนให้เท่ากันครับก็จะกลายเป็น9ส่วน9ลบ5ส่วน9เท่ากับ2 cos sin cos sin เซตาปึ๊บนะครับ ซึ่งเมื่อเสร็จแล้วก็จะเป็น4ส่วน9นะครับเท่ากับ2 cos sin นี่ปึ๊บโอเคนะครับผม เสร็จแล้วเราโจทย์ต้องการถามว่า sin เซตาเนี่ยที่สุดก็คือนะครับ sin เซตาที่สุดก็คือ sin 2เซตาเท่ากับ2 cos เซตา sin เซตานะครับเรารู้แล้วว่า sin เซตา sin 2เซตาก็คือ4 4 9นะครับผมก็คือ4ส่วน9นะครับคือ sin 2เซตาเพราะฉะนั้น sin 2เซตามีค่าเท่ากับ4ส่วน9นะครับ เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้ก็คือ4ส่วน9ครับผมขอบคุณครับ